มีฐานลึกลับบนโลกที่มนุษย์แอบร่วมมือกับต่างดาว มีความเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวได้มาเยือนโลกนานแล้ว และมีแหล่งหลบซ่อนอาศัยอยู่บนโลกไม่ต่ำกว่า หกสิบ ปี และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ ฐานลับบางแห่งเป็นความร่วมมือของมนุษย์โลกที่สร้างขึ้นเพื่อให้มนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่ ใช้เป็นห้องทดลองและวิจัยบางอย่างอย่างลับๆ เพื่อแลกเปลี่ยนกับวิทยาการและเทคโนโลยีชั้นสูงของต่างดาว เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลกนั้นมีความเชื่อมานานแล้ว แต่ประเด็นสำคัญก็คือพวกเขามาทำอะไรที่โลก พวกเขามาบุกรุกเราหรือมาเป็นมิตรกับเรา และตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ มีทฤษฎีของนักมนุษย์ต่างดาววิทยาอธิบายว่า ทุกวันนี้มนุษย์ต่างดาวอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด เชื่อว่ารัฐบาลมหาอำนาจบางประเทศได้ร่วมมือกับมนุษย์ต่างดาว เพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง รวมไปถึงให้สถานที่เพื่อให้มนุษย์ต่างดาวเหล่านั้นตั้งฐานลับด้วย ทุกวันนี้มีสถานที่มากมายที่หลายคนเชื่อว่าเป็นฐานทัพของมนุษย์ต่างดาว ไม่ว่าจะซ่อนอยู่ในฐานทัพทหาร ไปจนถึงสถานที่รกร้าง ที่ดูยังไงก็ไม่น่าจะเป็นฐานลับได้ หากแต่เป็นสถานที่ที่พบเห็นจานบินบ่อยครั้ง คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าฐานลับของมนุษย์ต่างดาวน่าจะอยู่ที่อเมริกา แต่ความจริงแล้วเกือบทั่วโลกมีเรื่องราวเหล่านี้อยู่ไม่น้อย รวมไปถึงฐานลับของมนุษย์ต่างดาว ที่เชื่อว่าน่าจะมีกระจายอยู่ทั่วโลก ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองอลิสสปริง ประเทศออสเตรเลีย ในชนบทที่ห่างไกล ที่นั่นมีฐานลับแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าพายกราฟ เป็นฐานทัพทางทหารที่ออสเตรเลียร่วมกับสหรัฐอเมริกา มีการอธิบายว่ามันมีวัตถุประสงค์คืออำนวยความสะดวกในการวิจัยทางอวกาศ แน่นอนว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาเข้าๆออกๆอยู่บ่อยครั้ง ปัญหาก็คือไม่มีใครรู้ว่าข้างในเป็นยังไง สิ่งที่หลายคนพอจะรู้ก็คือรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเจรจาลับกับรัฐบาลออสเตรเลียเกี่ยวกับดาวเทียมสอดแนม การเฝ้าระวังทั่วโลก อย่างไรก็ตามหลายคนเรียกฐานนี้ว่า Area ห้าสิบเอ็ด แห่งออสเตรเลีย เพราะบริเวณดังกล่าวมีผู้พบเห็น ยู เอฟ โอ อยู่บ่อยครั้งมาก และเชื่อว่ายังมีโครงการลับสุดยอดเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่ยังคงดำเนินการอยู่ในตอนนี้ด้วย ฐานทัพอีกแห่งหนึ่งอยู่ในประเทศอังกฤษ มีชื่อว่าโปรตอนดาว เป็นสถานที่ทางการทหารที่ตั้งอยู่ใกล้กับที่ราบซอลวินเซีย ซึ่งเป็นที่ของหน่วยงานภาครัฐ โดยมีวัตถุประสงค์ในการวิจัยทางการทหาร ร่วมกับสารเคมีชีวภาพ ป้องกันรังสีและนิวเคลียร์ ทำให้มันมีการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด สถานที่แห่งนี้มีความลับมากมาย โดยเฉพาะการพัฒนาอาวุธชีวภาพ มีการปลูกพืชหลายชนิด รวมทั้งกัญชาสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่มีใครรู้จัก การทดลองทางการแพทย์ที่บอกกับใครไม่ได้ และเช่นเดียวกับพายกราฟ สถานที่แห่งนี้มีหลายคนเชื่อว่าเป็นฐานลับของมนุษย์ต่างดาว เพราะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นโดยรอบในสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟแปลกๆบนภูเขา และการพบรังสีที่มากผิดปกติในบริเวณนี้ อีกสถานที่หนึ่งที่เชื่อว่าเป็นฐานลับของมนุษย์ต่างดาว ก็คือสถานี ฮาร์ป หรือชื่อเต็มว่า High Frequency Active Auroral Research Project เป็นศูนย์วิจัยไอโอโนสเฟียร์ในเมืองกาโลนา รัฐ阿拉สกา สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเสาโลหะประหลาด แม้จะดูว่าคล้ายกับจะมีจุดมุ่งหมายสำรวจทรัพยากรชั้นบรรยากาศโลก เพื่อพัฒนาระบบสื่อสารดาวเทียม แต่หลายคนไม่เชื่ออย่างนั้น เพราะมันถูกคุ้มกันอย่างเข้มงวดและแน่นหนาโดยทหาร ทำให้เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้คืออาวุธลับของรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งมีเทคโนโลยีสามารถสร้างและควบคุมสภาพภูมิอากาศ โดยการยิงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่ขึ้นไปในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ และให้สะท้อนกลับมายังผิวโลกไปยังเป้าหมายที่ต้องการ เพื่อให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพายุ แผ่นดินไหว คลื่นยักษ์ ภูเขาไฟระเบิด รวมไปถึงการสร้างความแห้งแล้ง และความหนาวเย็น และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนสาเหตุที่คนเชื่อว่าทำไมสถานที่แห่งนี้ต้องสร้างอาวุธร้ายแรงเพื่อทำร้ายชีวิตมนุษย์ มีคำอธิบายว่าเพื่อต้องการให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก เพื่อจะได้จัดระเบียบโลกใหม่ได้ ที่น่าสนใจก็คือเมื่อไม่นานมานี้ ผู้นำเวเนซุเอลากล่าวหาสหรัฐอเมริกาว่าเป็นต้นตอของหายนะในเฮติ จากการทดสอบอาวุธในฐานลับแห่งนี้ อันก่อให้เกิดแผ่นดินไหวร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตพลเรือนนับแสนคน สถานที่อีกแห่งหนึ่งอยู่ในประเทศอังกฤษ ที่มีรายงานการพบเห็น ยู เอฟ โอ อยู่บ่อยครั้ง อาร์ เอ เอฟ Staffordshire สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งที่พบ ยู เอฟ โอ มาก และเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือ The Custford Incident เหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม มีผู้พบเห็น ยู เอฟ โอ ในแต่ละพื้นที่ในช่วงเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะปรากฏเหนือน่านฟ้าเหนือฐานทัพอากาศ อาร์ เอ เอฟ Staffordshire สองแห่ง ยู เอฟ โอ ที่ว่านี้มีรูปทรงสามเหลี่ยม บินด้วยความเร็วผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืน และ ยู เอฟ โอ เหล่านี้ไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเรดาร์ ในจำนวนพยานนี้นับสิบคนมีทั้งตำรวจและทหาร จึงไม่แปลกใจแต่อย่างใดที่ อาร์ เอ เอฟ Staffordshire จะถูกผู้คนเชื่อว่าเป็นฐานทัพ ยู เอฟ โอ เหตุก็เพราะมีการพบเห็น ยู เอฟ โอ ปรากฏเหนือฐานทัพบ่อยๆนั่นเอง อีกสถานที่แห่งหนึ่ง ประเทศแคนาดาเป็นประเทศที่มีการพบเห็น ยู เอฟ โอ และสถานที่ยอดนิยมที่เชื่อว่ามีฐานทัพมนุษย์ต่างดาวซ่อนอาศัยอยู่ และสถานที่ที่คนเชื่อว่ามีฐานทัพมนุษย์ต่างดาวซ่อนอยู่ก็คือใต้เหมืองแร่เหล็กนิวฟันแลนด์ในเมืองโตรันโด ซึ่งเหมืองนี้ได้ปิดตัวลงและกลายเป็นเหมืองร้าง นอกจากนั้นเหมืองแห่งนี้ยังอยู่ใกล้กับทะเลสาบเลคออนตาริโอ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าใต้ทะเลสาบแห่งนี้เป็นทางเข้าของฐานทัพของมนุษย์ต่างดาว เพราะมีผู้คนเห็น ยู เอฟ โอ แสงสีส้มปรากฏเหนือท้องฟ้า ก่อนที่จะพุ่งลงไปในน้ำในบริเวณแห่งนี้หลายครั้ง อีกสถานที่แห่งหนึ่งแม้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีชื่อเสียงของโลก แต่ก็ยังถูกกล่าวหาว่าเป็นฐานทัพของมนุษย์ต่างดาว สถานที่แห่งนี้ก็คือแกรนด์แคนยอน เป็นดินแดนหินผาและหุบเหว หน้าผามีความสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตร และหุบเหวยาวถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อยู่ในทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีนักท่องเที่ยวนับแสนคนในแต่ละปี ส่วนสาเหตุที่หลายคนเชื่อว่าใต้แกรนด์แคนยอนนี้เป็นฐานทัพของมนุษย์ต่างดาว เหตุผลก็เหมือนกับสถานที่อื่นๆที่ผ่านมา คือเป็นบริเวณที่หลายคนพบเจอกับ ยู เอฟ โอ บ่อยครั้งมาก นอกจากนี้สถานที่ดังกล่าวยังเต็มไปด้วยถ้ำ และภายในถ้ำมีบริเวณกว้างราวกับเมืองทั้งเมือง มีหลายร้อยห้องที่สามารถจุคนได้เป็นพันคน ทำให้เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้อาจเคยถูกใช้เพื่อทำงานอะไรบางอย่าง และเมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวการพบและตรวจสอบวัตถุลึกลับใต้หุบเขาแกรนด์แคนยอน ซึ่งหลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นซากปรักหักพังของ ยู เอฟ โอ ที่มีอายุถึง สี่พัน ปี แต่ในเวลาต่อมาข่าวนี้ก็ถูกปกปิดและถูกลบออกไปจากเว็บไซต์ ปิดท้ายด้วยสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในรัสเซีย กาปูสตินยาเป็นชื่อของฐานทัพทางตะวันตกของประเทศรัสเซีย มีวัตถุประสงค์เป็นฐานทัพยิงขีปนาวุธ ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ และการผลิตอาวุธ เริ่มก่อตั้งตั้งแต่สมัยสงครามเย็น โดยตอนนั้นโซเวียตได้นักวิทยาศาสตร์ของเยอรมันมาจำนวนมาก ช่วยในการทดลองทำอาวุธทางการทหาร ทำให้มีการพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว จนสามารถยิงขีปนาวุธข้ามทวีป ซึ่งมีอานุภาพร้ายแรงได้ กล่าวกันว่าเป็นสถานที่ที่ทางการทหารลับสุดยอด สถานที่แห่งนี้ไม่มีปรากฏในแผนที่โลก อีกทั้งมีระบบความปลอดภัยสูงสุด เป็นสถานที่ที่พบเห็น ยู เอฟ โอ ปรากฏตัวขึ้นบ่อยครั้ง ตั้งแต่สมัยสงครามเย็นมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้มีความเชื่อว่ามันเป็นฐานลับของมนุษย์ต่างดาว จนเรียกว่า ลอสเวลแห่งรัสเซีย โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ